เดี๋ยวไม่รู้ว่าอาจารย์แดงมา บันได เมื่อ เราจะยกนะครับก็อธิษฐานร่วมกัน กล่าวสาธุสามครั้ง แล้วก็ ชัยโย สามครั้งนะครับ
เอาทุกคนครับ อธิษฐานร่วมกันครับ
ขอให้การวางศิลาฤกษ์ในวันนี้ เป็นฤกษ์อภิมหามงคล เป็นวันประสูติของพระแม่กวนอิม และเป็นวันธงชัยของคนไทยเรา บัดนี้เวลาอันเป็นมงคลละฤกษ์ ได้มาถึงแล้ว ขอยกเสาเอกณบัดนี้ สา ธุ สาธุ สาธุ
หลวงพ่อพญาโตหน่อยครับ
โตหน่อย เอาพระยาโตหน่อย
ที่มาทุกท่านครับขอเชิญจุดธูปปักเครื่องสังเวยนะครับ ครับ อ้าวใครอยากจะเป็นเจ้าคนนายคนปักก็ไปสีใครอยากจะคิดอะไรไม่ออกด้วยครับ เอาจุดธูปเลยครับจุดธูป ให้ท่าน ให้ท่านดรบังอร มาจุดปักก่อนนะครับแล้วก็พวกเราแล้วก็ท่านรัฐมนตรีชาญชัยนะครับ
ติตังสุขโนสุโม โต
สูงลูกไม้นะครับขายเก้าสิบเก้าลูกนะครับ
มณิทิเตปทาคินา อินานิปัตตวานลภันตเท ท ทักขิ
โทษครับอาจารย์
ครับครับ
เวลาปักแล้วก็ อธิษฐานหน่อยนะครับ อธิษฐานให้เรามีโชคดีมีสุขนะครับ นะคิดอะไรไม่ออกก็ปักกับหัวหมูนะครับคิดอะไรหมูหมูนะครับ คิดอะไรไม่ออกปักกับกล้วยนะครับคิดอะไรแบบกล้วยๆครับ เราอย่าลืมนะครับ ยอดไข่ใบสีจะได้เป็นเจ้าคนนายคนตลอดเลยนะครับ นะ สับปะรดจะได้มีบริวารมากมายนะครับ ใครปักที่ไข่ยอดใบสีแล้วขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะไปไหนมีแต่ผู้คนรักตลอดทั้งประเทศไทยนะครับ ขอให้เทวดาที่ลงจากเบื้องบนมาณโอกาสนี้ จง รับรู้ว่าลูกได้ถวายเครื่องสังเวยหมูเห็ดเป็ดไก่ขนมต้มแดงต้มขาวนะฮะ ผลไม้รากไม้ นะครับ อธิษฐานกันทุกๆคนนะครับคนที่อธิษฐานแล้วนะครับงานใหญ่ๆอย่างนี้ท่านจะได้เป็นผู้โชคดีนะโชคดีมีแต่ความสุขทุกๆคนนะครับ ไข่ยอดใบสียังเหลืออีกลูกหนึ่งนะครับ เจ้าคนนายคนจะมาตรงนี้ก็ได้นะครับ
ฝากเลยนะ